เลือกเอาว่าจะเอาวิชามารที่อาจจะแบบอาจจะขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ตกกับอีกอันหนึ่งคือค่อยๆขึ้น สบายใจแต่ติดแล้วเนี่ยคือติดยาวๆ เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน กดสูตร SEO Ecommerce ทำอย่างไรที่จะสามารถทำให้ได้ traffic หลักแสนได้ เอาแบบว่ากดทีไรก็ติดทุกครั้ง โดยคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของ SEO ฝั่ง e-commerce เพราะว่าผมนำประสบการณ์ในส่วนของการทำ SEO ทางฝั่งเว็บไซต์ e-commerce ซึ่งบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยกดยังไงก็ติดก็คือยังไงก็มี traffic แน่ๆ ยังไงก็เว็บไซต์ก็ติดอันดับในหน้าหนึ่งแน่ๆ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปนี้กัน คลิปวิดีโอนี้ก็จะแบ่งเป็น สอง พาร์ท อย่างแรกเลยคือการทำ SEO e-commerce นั้นเหมาะกับใคร อย่างที่สองก็คือเรามาลงลึกในเชิงเว็บไซต์ ecommerce SEO กันว่า ในเชิงรายละเอียดนั้นต้องทำอย่างไร ก่อนที่เราจะไปในส่วนของ SEO Project เรามาดูก่อนว่าการทำเว็บไซต์ e-commerce เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ เดี๋ยวก็มาดูหน้าจอ ก็อย่างแรกเลยเหมาะกับธุรกิจในส่วนของที่เป็นพื้นที่ที่เป็นในส่วนของกทม ปริมณฑล ประเทศไทยหรือว่าในลักษณะ global นะครับ คือต้องบอกว่าในมุมของการทำ SEO เนี่ยก็จะเหมาะกับลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าการทำ SEO เนี่ยมันไม่ได้จำกัดได้เฉพาะว่าต้องให้เว็บไซต์ติดติดอันดับสำหรับจังหวัดนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นจริงๆการทำ SEO เนี่ยมันก็มีการลงทุนที่สูงอยู่ ก็จะต้องเป็นธุรกิจที่มีการบริการในลักษณะ location แบบนี้นะครับ อันนี้อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือมาในส่วนของฝั่งเว็บไซต์ที่เป็นเชิง e-commerce ละ e-commerce เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้มารู้กันว่าเว็บไซต์ e-commerce มันจะเป็นประเภทไหนนะครับ แต่หลักๆเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับธุรกิจ บี ทู ซี ที่มี เอส เค ยู ที่สูงหน่อย เอส เค ยู ที่สูงในที่นี้ครับก็จะต้องเยอะหน่อยนะครับเอ่อเยอะแค่ไหนจริงๆต้องดูแล้วแต่อุตสาหกรรมนั้นด้วยนะครับ อย่างถ้าสมมติมีแค่ สี่ เอส เค ยู เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นถึงขั้น e-commerce ก็ได้ก็ทำเป็นลักษณะของเว็บไซต์ทั่วไปในการทำ SEO ได้นะครับ ก็จะเหมาะนะครับ ทีนี้แล้วกลุ่ม บี ทู บี อ่ะขายส่ง ขายปลีก โอ อี เอ็ม แบบไหนเหมาะนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลย โอ อี เอ็ม เนี่ยจะไม่เหมาะ ยกเว้นว่ามีสินค้าที่จะขายแบบ บี ทู ซี แล้วมี เอส เค ยู ไอ้อย่างเงี้ยถึงจะเหมาะนะครับ ปึ้ง ต่อมาก็คือในส่วนของขายปลีก ขายปลีกเนี่ยก็คือ บี ทู ซี เนาะ ก็คือตรงนี้ก็จะเหมาะนะครับ ขายส่ง บี ทู บี บี ทู บี ในที่นี้ครับ ต้องดูเป็นอุตสาหกรรมไปนะ ยกตัวอย่างถ้าเป็นพวกวัสดุก่อสร้างเนี่ยครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นธุรกิจในส่วนของ บี ทู บี แต่ว่าด้วยความที่มีสินค้าหลายๆตัว เพราะฉะนั้นมันเลยต้องทำเป็นเว็บไซต์ในเชิง e-commerce นะครับ ณ ปัจจุบันมันถึงจะสามารถจะไต่อันดับได้ดี เพราะฉะนั้นธุรกิจในที่นี้ก็แล้วแต่ประเภทว่า บี ทู บี ในที่นี้เป็นลักษณะของขายส่งหรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น part ที่ว่าในส่วนของ การทำ SEO ในเชิง e-commerce เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูในเชิงลึกของการทำ SEO e-commerce กันเลยดีกว่า ก็พูดง่ายๆนะครับอ่ะแวะมาตรงนี้ พูดง่ายๆว่าสำหรับใครที่อยากได้การเติบโตแบบออร์แกนิกแบบนี้นะครับ ก็นั่นแหละมันคือคลิปนี้นะครับ ก็มาดูว่าทำยังไง โอเค อย่างแรกเลยต้องมาเข้าใจโครงสร้างของเว็บไซต์ทั่วไปกับเว็บไซต์ SEO ก่อน ถ้าเป็นเว็บไซต์ลักษณะทั่วไปนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมีหน้า Home นะครับ ซึ่งหน้า Home เนี่ยทุกเว็บไซต์มีอยู่แล้ว จะมี สอง หน้าหลักๆ ที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ที่มันสามารถจะเพิ่ม traffic ให้กับเราได้ก็คือหน้าที่เป็นตัว Service หน้าที่เป็น Service เนี่ยก็จะเป็นหน้าบริการของเรานะครับ ซึ่งหน้าบริการอาจจะเป็นบริการอะไรก็ได้ บริการทางบัญชี บริการการตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งหน้าบริการเนี่ยมันก็สามารถติดอันดับ keyword ได้ แล้วก็ในลักษณะของบล็อกนะครับ ก็เป็นในเชิง Information ซึ่งถ้าถามว่า Service เนี่ยส่วนใหญ่ keyword จะเป็นประเภทไหนนะครับ keyword ก็จะเป็นในเชิงของ keyword Commercial นะครับ ก็คือเป็นในลักษณะของการที่จะถามหาบริการนั้นนั้นๆโดยตรงนะครับ ส่วนถ้าเป็นถ้าเป็นในส่วนของบล็อกเนี่ย keyword ที่ติดนะครับ หลักๆเนี่ยมันจะติดในลักษณะของ keyword information นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเว็บไซต์ทั่วๆไปก็จะทำแบบนี้ ซึ่งในส่วนของ e-commerce เนี่ยก็จะมีความแตกต่างทางด้านโครงสร้างนะครับ เราลองมาเราลองมาดูกันดีกว่าว่ามันแตกต่างกันยังไง อย่างเมื่อกี้พอเป็นในลักษณะของเว็บไซต์ทั่วไปมันก็จะมีหน้า Service กับบล็อกใช่ไหมครับ ซึ่งเรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวบล็อกเนี่ยก็ยังมีความสำคัญเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในลักษณะนี้มันก็จะเป็น keyword ในเชิง information นะครับ ซึ่งพอเป็นในเชิงของเว็บไซต์ e-commerce เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากหน้าที่เป็น Service เป็นลักษณะของ product category แล้วก็เป็น sub อ่าเป็นลักษณะของ product category นะครับ เป็น sub product แล้วก็เป็นในส่วนของ product นะครับ ก็จะไล่เรียงมาแบบนี้ ทีนี้ความสำคัญอันไหนมาก่อน แน่นอนว่าในส่วนของ product category เนี่ยก็จะเป็นโหมดเดียวกันเนาะไอ้ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ part เดียวกันก็คือ เราจะมีแค่ product category ที่เป็นหน้ารวมสินค้าก็ได้ หรือจะมีเพิ่มถ้าสมมติ เอส เค ยู มันเยอะก็ใส่เข้าเป็น sub ก็ได้นะครับ สิ่งต่อมาคือตัว product เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือการที่เราจะดัน traffic ของฝั่ง e-commerce เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับหน้ารวม product นะครับ หน้ารวม product เป็นแบบไหนอ่ะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้ารวม product เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าที่รวมข้อมูลสินค้าเข้าไป ซึ่งแบบนี้แหละก็คือหน้าที่เป็นหน้ารวมสินค้าเนี่ย Google จะชอบให้มันติดอันดับมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเข้าใจผิดว่าเราจะต้องไปให้ความสำคัญกับฝั่ง Product ฝั่ง Product ก็สามารถติดได้เหมือนกัน แต่ว่าฝั่งที่ Google ชอบมากกว่าคือ Product Category ลองคิดถึงในลักษณะของการค้นหาโดยปกติเวลาเราหาสินค้าเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะดูสินค้าแค่ตัวเดียว ส่วนใหญ่เราก็จะต้องการที่จะเห็นภาพรวมไปเลยว่า Product ชิ้นนี้มันมีอะไรให้เราได้เลือกบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นหน้ารวมหน้า Product Category คือสิ่งที่เราก็จะต้องมาวางเรื่องของ on page อะไรต่างๆแล้วนะครับ สรุปก็คือ สอง ส่วนนี้เนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่ม Traffic ได้นะครับ เพิ่ม Traffic แล้วก็ในเชิง Information เราก็สามารถที่จะเพิ่ม Traffic ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับเออซึ่งในส่วนของ Product เนี่ย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีสินค้าตัวเดียว มีรายละเอียดสินค้าไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วน Product แล้วก็มีข้อมูลให้เลือก สามารถที่จะซื้อผ่านตะกร้าก็ได้ หรือจะเป็นการติดต่อผ่าน ไลน์ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกฟังก์ชันการใช้งาน ส่วนหน้าบทความลักษณะของก็เป็นลักษณะก็แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการเขียนบทความขึ้นมาในเชิง information เราสามารถที่จะใส่ในส่วนของ internal link นะครับเข้าไปได้ อันนี้ก็คือเนื้อหาใน part ของความแตกต่างเรื่องโครงสร้างระหว่าง SEO เว็บไซต์ธรรมดากับ SEO ที่เป็นเว็บไซต์ในเชิง e-commerce นะครับว่าแตกต่างกันยังไง ต้องให้ความสำคัญกับอะไร ทีนี้เรามาลงลึกในเชิงรายละเอียดละกัน พอเรารู้โครงสร้างแล้วเราก็จะต้องรู้ว่าอะไรที่เราต้องเริ่มให้ความสำคัญ เมื่อเราทำเว็บไซต์ในเชิง e-commerce นะครับเสริมด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกผมมาเรื่องของ on page ก่อนละกันการซึ่งแน่นอนว่า on page ในที่นี้เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับในตัวของ on page product category นะครับ เราต้องให้ความสำคัญกับตัว product category นะครับ เพราะว่าในที่นี้เนี่ยแน่นอนว่า product category หรือหน้ารวมสินค้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถจะติดอันดับต้นๆได้ง่าย เพราะว่าเป็นเพราะว่า Google Support สำหรับหน้ารวมสินค้านะครับ ทีนี้ลองมาดูกันอย่างตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสเก่าที่เคยทำไว้นะครับ ปัจจุบันก็ยังประมาณนี้อยู่ก็ยังติดอยู่ก็คือ เป็นเว็บไซต์เว็บไซต์ Buildmate นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็แซงในตัวของตัว One Stock Home นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใน part ตรงนี้ครับเราก็ได้เช็คไว้เรียบร้อยว่าเราต้องการที่จะทำมันยังไงนะครับ ก็จริงๆมีหลายรายละเอียดนะที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะชนะได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า One Stock Home ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถจะเอามาเป็นแม่แบบได้นะครับ ในเชิงเว็บไซต์ e-commerce แต่ก็จริงๆมีเว็บไซต์ต่างต่างประเทศอีกหลายตัวที่เอามาเป็นแม่แบบได้แล้วเราลองมาดูกันนะครับ อย่างอย่างลองมาดูอันดับสองนะครับ ดูการวางโครงสร้างของอันดับสอง วิธีดูเนี่ยหลักๆเรามาดูในเรื่องของ Meta Tag กันเลยนะครับ ก็เห็นว่าการจัดเรียง Meta Tag ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ Heading หนึ่งนะครับเอ่อหลายคนถามว่า หนึ่ง ตัวแค่นั้นพอให้ Google รู้ว่าอันไหนที่คือ keyword ที่สำคัญนะครับ มาดูในส่วนของหน้าจริงกันบ้างก็จะมี heading tag นะครับ ก็มีก็อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวจำหน่ายมีข้อมูลแล้วก็มีสินค้าอยู่ตรงกลางนะครับเออจริงผมว่า One Stock Home เพิ่งมาปรับเว็บไซต์นะ ซึ่งผมว่าเพิ่งมาปรับปีนี้แหละในส่วนของโครงสร้างนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็ในลักษณะของ keyword ต่างๆนะครับเออ เขาก็ทำไว้ประมาณนี้ ใส่ข้อมูลอะไรนะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนอันดับหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ไม่ไม่ได้ทำใน part นี้ต่อเนื่องนะครับ เพราะงั้นข้อมูลจริงๆแล้ว ถ้าจะให้ปรับอะไรเนี่ยก็จะเห็นว่าปรับในส่วนของ Meta Tag ก่อนให้เป็น สองพันยี่สิบสี่ อะไรต่างๆนะครับ เราลองมาดูในส่วนของ Heading Tag อ่า Heading Tag ก็มีการปรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Meta Tag อะไรก่อน แล้วก็มี Table of Content นะครับ แล้วก็มีในส่วนของสินค้านะครับ พอมีส่วนสินค้าแล้วก็เราก็มีในส่วนของตารางเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วความแตกต่างตรงนี้ครับ สามารถบอกได้เลย ถ้าเป็นลักษณะของเว็บไซต์ในเชิงวัสดุก่อสร้างเนี่ยครับ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเราจะต้องทำให้คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเห็นราคาชัดเจนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น part หนึ่งที่ทำไมทางฝั่งผมถึงเชี่ยวชาญ แล้วก็รู้ว่าอะไรคือความลับของตรงนี้นะครับ เพราะงั้นเพื่อนๆที่ทำลักษณะแบบนี้อยู่ก็อาจจะเอาไปปรับกันได้นะครับ อันนี้ก็คือใน part ของตัว on page product category นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราไปดูก่อนว่าโครงสร้างของคู่แข่งเนี่ยเขาเป็นยังไง จริงๆมันสามารถที่จะทำลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำโครงสร้างที่ผมแนะนำเนี่ยให้ให้รัดกลุ่มมากที่สุดนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะ ต่อมาสิ่งที่เราจะมาดูกันเราเรียกว่า Search Intent นะครับเอ่อ Search Intent มันจะมี สอง แบบ หนึ่ง คือ Search Intent ที่เป็นเชิง keyword นะครับ เช่นสมมุติถ้าพูดถึงน้องหมา พอพูดถึงน้องหมา มันก็จะมีเรื่องของการพูดถึงว่าเวลาคน search คำว่าน้องหมาเนี่ยเขาต้องการที่จะรู้เรื่องอะไร ต้องการที่จะรู้ประเภทการเลี้ยงดู อาหาร พันธุ์ของสุนัขอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะต้องมานั่งวิเคราะห์ว่า keyword เนี้ยคนอยากที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไร แต่ส่วน Search Intent เนี่ยครับมันจะเป็นของในหน้านั้นๆว่าหน้านั้นๆเนี่ยมีการเขียนในเชิงลักษณะอะไรนะครับ อย่างในที่เนี้ยผมก็ใช้ตัว เอ ไอ นะครับที่มาเช็คผ่าน Google ได้เลยนะครับ ซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โดยผมเช็คว่าอันดับ หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงนะครับ อย่างในที่เนี้ยมันก็บอกว่า could I know about search intent each page มันก็บอกมาเลยว่าแต่ละเพจเนี่ยมีการทำ search intent ประเภทไหนนะครับ แล้วก็มีการบอกว่าอย่าง Global House เนี่ยเป็น commercial investigation นะครับ ก็บอกมาเลย คือพวกนี้ครับเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่หลักๆมันติดในเชิง commercial นะ information ก็ติดอันดับหนึ่งก็ก็น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีเราควรทำลักษณะของ commercial กับ information ให้มันอยู่ในแบบอยู่ในเว็บไซต์เดียวกันเลย เพื่อที่มันจะมีโอกาสติดอันดับได้สูงกว่านะครับ อันนี้ก็คือใช้ตัว เอ ไอ เช็ค Search Intent เพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้ต่อมาครับดูในเชิง on page แล้วทีนี้พาร์ทต่อมาเรามาดูในเรื่องของลิงก์กันบ้างนะครับ อย่างลิงก์เนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เรียกว่าเราเรียกว่า internal link ก่อน มาที่ internal link internal link คืออะไร จะต้องอธิบายให้เห็นภาพก่อนนะครับ internal link ก็คือการที่เรามีลิงก์ภายในเว็บไซต์เชื่อมโยงหากัน ผมยกตัวอย่างอย่างหน้า page A เนี่ยเราผมต้องการที่จะยกระดับ page A ขึ้นมาให้มันติดอันดับนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะอาจจะมีบทความหรืออะไรต่างๆจากเพจเพจอื่นๆ ที่อยู่ในเว็บไซต์เดียวกันนะครับ ก็เชื่อมโยงมาโยงข้อมูลมาอาจจะเป็น keyword ในเชิงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเพจ A ที่เราวางเอาไว้นะครับนี่อันนี้ก็คือ Internal link นะครับก็จะโยงมาลักษณะแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น internal link เนี่ยก็จะมีความสำคัญนะ ยิ่งบทความ X เนี่ยมันติดอันดับสูงๆนะครับ ติดอันดับ หนึ่ง สอง แล้วมี traffic เนี่ยอ่ะพวกนี้เนี่ย traffic เยอะ traffic เข้ามาอยู่แล้วในเพจ X นะครับ เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งมาช่วยดันอันดับเพจ A ซึ่งแค่นี้ครับก็สามารถดันอันดับได้แล้ว อย่างตัว Buildmate เมื่อกี้ต้องผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้ backlink อะไรมาช่วยเสริมเลยในในระยะเวลา หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะติดในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเองได้ เพราะฉะนั้นการวางข้อมูลเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเช็คว่าแบบโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยในหน้านี้เนี่ยมันมี internal link อะไรที่มันโยงมาบ้างนะครับอ่ะอันนี้ก็คือวิธีผมเช็คจากเครื่องมือที่ชื่อว่า Ahrefs นะครับ มันก็จะเช็คว่าอ่ะมีลิงก์หน้านี้ส่งเข้ามายังตัวนี้นะ ส่งเข้ามายัง ยู อาร์ แอล นี้ก็คือเป็น ยู อาร์ แอล ก้อนเดียวกันนะครับ แล้วก็มาเช็คนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีบางบทความเกี่ยวกับหลังคา Metal Sheet ที่ส่งมาให้กับตัว หน้า Metal Sheet นะครับ ซึ่งก็มี traffic ค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วใน part นี้เนี่ยแค่ทำ internal link อย่างเดียวก็สามารถจะทำให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับ จริงๆผมทำแค่นี้เลย back ทีนี้มาดูในส่วนต่อมาดูในส่วนที่เรียกว่า backlink นะครับ ถามว่า backlink เนี่ยมันก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ แต่สำหรับผมเนี่ยซึ่งยิ่งเป็นเว็บไซต์เชิงธุรกิจอะครับ เราต้องการ backlink คุณภาพที่มันคุณภาพจริงๆ ซึ่งไม่ใช่แบบที่บางคนมากล่าวอ้างนะครับ เพราะฉะนั้น backlink มาดูกันก่อน backlink คืออะไร backlink ก็คือการที่เรามีลิงก์จากเว็บไซต์อื่นมายังหน้าของเรานะครับ ก็คืออย่างอาจจะมีเว็บเว็บไซต์ X ส่งลิงก์มาให้เราว่าโอเคเอ่อบริการ A ไปที่เว็บไซต์นี้ดีมากเลยนะ ก็ส่งเข้ามา อันนี้คือ backlink เพราะฉะนั้น backlink มันจะเพิ่ม authority ให้เรา ซึ่งการเพิ่ม authority ก็คือเหมือนเพิ่มคะแนนพลังให้กับเว็บไซต์เรานะครับ แต่แต่ว่าผมก็ย้ำอีกรอบหนึ่งว่ามันมีวิชามารกับวิชาโตได้แบบเขาเรียกว่าอะไร โตช้าแต่โตต่อเนื่อง เลือกเอาว่าจะเอาวิชามารที่อาจจะแบบอาจจะขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ตกกับอีกอันหนึ่งคือค่อยๆขึ้น สบายใจแต่ติดแล้วเนี่ยคือติดยาวๆ เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เพราะว่าก็มีเจาะลึกเรื่องนี้ไปอีกนะ ก็มาดูว่า backlink ที่ส่งมาให้เราเนี่ยมันมี backlink จากเว็บไซต์อะไรบ้างนะครับ หรือดูของคู่แข่งว่ามันมีจากอะไรบ้าง แล้วเราก็ไปเช็คใหม่ทีได้นะครับ อันต่อมาคือในคลิปที่แล้วผมพูดไปแล้วนะครับ ในฝั่งของน่าจะพูดไปแล้วนะในฝั่งของ People also ask นะครับ ซึ่ง People also ask เนี่ยมันก็มาช่วยในส่วนของในเชิง keyword idea อะไรได้เหมือนกันนะครับเอ่อจะมี สอง แบบคืออย่าง People also ask เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ Google อ้างอิงมาจาก Google โดยตรงนะครับ อย่างในที่นี้ในที่นี้เนี่ยผมก็ gen ในส่วนของ People also ask ออกมา แล้วก็ออกมาเป็นในลักษณะของ keyword ต่างๆ เหล่านี้นะครับอ่ะอย่างตัวนี้ gen ในส่วนของ keyword ตัวไฟ แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี แล้วมันก็จะมาเป็นในส่วนของ ห้อง ห้าคูณห้า ใช้ไฟ แอล อี ดี กี่วัตต์นะครับ แล้วก็พวกนี้เราเอา keyword เหล่านี้ครับมาเป็นมาใช้ในการประกอบได้นะครับ หรืออีกอันนึงก็คือการสร้าง cluster keyword นะครับเอออย่างในกรณีนี้เนี่ยผมก็ให้ตัวตัว เอ ไอ เนี่ยมัน gen ออกมาว่าอ่ะถ้าเป็น keyword ในเชิงราคาท่อ พี วี ซี เนี่ยมันสามารถที่จะ gen ออกมาเป็น cluster cluster คือการจัดกลุ่ม keyword นั้นๆ ว่ามีความใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหน หรือแบ่งเป็นประเภทไหนได้บ้างที่จะแบบแยกย่อยนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ย cluster SEO หรือ semantic SEO เนี่ยเมืองนอกค่อนข้างที่จะฮิตมากนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการวางโครงสร้างที่ค่อนข้างดีมากนะครับ โอเค ในเชิงของ SEO e-commerce เนี่ยก็ประมาณนี้ ทีนี้เราลองมาดูคำถามบางส่วนเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคำถามที่มีนะครับก็คือทำไมถึงต้องทำ SEO แบบ e-commerce ใช้เว็บไซต์ธรรมดาเขียนบทความได้ไหมคำถามนี้จะได้ยินบ่อยนะครับ ซึ่งถามว่าได้ไหมได้ แต่มันจะติดใน keyword ที่มันเป็นเชิง information นะครับ แล้วในโอกาสที่จะติด keyword ในเชิง commercial หรือที่มีการซื้อขายครับ มันก็จะน้อยกว่าในในการที่มันจะถูกติดนะครับ ยกตัวอย่างจากเมื่อกี้ละกันเออก็เห็นว่าบาง keyword มันก็จะมีในเชิง information ที่ติดบ้างนะ แต่ว่าโอกาสติดก็จะน้อยกว่าเว็บไซต์ที่ทำแบบ e-commerce ไปเลย เพราะงั้นถ้าให้ผมสรุปเลยเนี่ยก็คือว่าทำเว็บไซต์ e-commerce เนี่ยไปเลยดีกว่า เพื่อที่มันจะมีโอกาสที่จะแบบสู้เจ้าใหญ่ ๆ ได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเว็บไซต์ในเชิง e-commerce ที่ที่ผมได้ไปแตะทำเนี่ยแต่ในเจ้าใหญ่ๆเนี่ยมาหลายเจ้าแล้วด้วยวิธีการสูตรที่แบบจากคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในวิธีการนี้ ที่เหลืออยู่ที่รายละเอียดแล้วว่าเราจะทำได้ดีกว่าไหม เอาง่ายๆแค่วัสดุก่อสร้างครับ จริงๆแซงมาทั้งหมดละ อาจจะไม่ใช่ทุก keyword นะ มันก็ยังมีบาง keyword ที่แบบยังยังสู้ไม่ได้ยังยังไม่ชนะ แต่ว่า keyword พวกวัสดุต่างๆเนี่ยทำมาหลายทำมา สามสี่ เว็บไซต์ละแซงหมดละนะครับ อาจจะดูเหมือนโม้นะ แต่ว่าก็คุณก็ลองเอาไปทำแล้วกันนะครับ ซึ่งผมไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วว่ามันทำได้จริงหรือไม่นะครับ อันต่อมาคือเครื่องมือที่นำมาใช้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เครื่องมือที่นำมาใช้งานเนี่ยก็จะมีตัวหลักๆเนี่ยตัวเบื้องต้นก็คือ Neil Patel นะครับ คือ Uber Suggest ก็สามารถจะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัว Moz กับ Ahrefs แล้วก็ SEMrush ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนหลักๆผมใช้ตัวไหน ผมใช้ตัว Ahrefs ครับ อย่างข้อมูลที่นำมาให้ดูเนี่ยก็เป็นตัวฝั่ง Ahrefs นะครับ ซึ่งมันก็เก่งครบถ้วนนะครับ แล้วก็การดู backlink อะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะแม่นด้วยแม่นยำนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นในส่วนของข้อมูลการทำ SEO e-commerce ไปแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกเว็บไซต์ SEO เนาะธุรกิจของเราก็จะต้องเป็นในแบบที่ผมบอกมาเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำในส่วน SEO e-commerce ถ้าใครเป็นธุรกิจบริการทั่วไปก็ไม่จำเป็นไม่ต้องทำเลยนะครับอ่าอันนี้น่าสนใจอีกคำถามหนึ่งที่เพิ่งนึกได้ ตัวเว็บไซต์เนี่ยจะใช้ตัวอะไรนะครับ อย่างตัวเว็บไซต์ที่เราใช้งานเนี่ยหลักๆ เราสร้างด้วย WordPress นะครับ จะสร้างผ่าน Elementor ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นลักษณะ WooCommerce เลยก็ได้ทำด้วย Shopify ได้ไหม จริงๆ สามารถทำได้นะครับ เมืองนอกก็สามารถที่จะใช้ Shopify ในการตรงนี้ได้ แต่ถ้าในไทยอ่ะผมแนะนำ WordPress มากกว่านะ เพราะว่ามัน Optimize ได้เยอะนะครับ แล้วก็ในไทยผมว่ามันยังสู้ WordPress ไม่ได้อะ ถ้าในไทยนะ ในไทยหลาย ๆ อันที่ทำก็รู้สึกว่า WordPress มัน Optimize ได้เยอะกว่า นะครับ ในส่วนของฝั่งการทำ SEO อยากจะ Optimize การจัด Layout ให้อะไรมาก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน Optimize ได้เยอะกว่าจริง ๆ อย่างในกรณีของผมเนี่ยเราก็จะมีทีมในการที่จะทำด้าน e-commerce ไปเลยนะครับ ก็เพราะงั้นถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับในมุมของ SEO e-commerce นะครับ ก็สามารถถามมาได้นะครับ คุยกันแบบเพื่อนกันได้ผมหลายหลายคนที่ทักมาเนี่ยผมบอกเลยผมขอเบอร์เพื่อที่จะโทรคุยเพราะว่าขี้เกียจพิมพ์นะครับ ก็คุยได้ถ้าว่างก็สามารถนั้นได้นะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาคอนเทนต์ SEO คอนเทนต์ SEO เชิงธุรกิจแบบนี้นะครับ ก็สามารถจะส่งคำถามมาได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจได้ ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะในการที่แบบอยากมีมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากมาเล่าเรื่อยๆนะครับ ก็เอาเท่าที่ผมรู้แล้วกัน ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากในในการทำ SEO นะครับ ก็พยายามเล่าในมุมที่เราถนัดละกัน ก็ยังมีอีกหลาย part เลยที่แบบฝึกฝนตัวเองต่อไปนะครับ ของแบบนี้มันไม่มีวันไม่มีวันจบนะ เรียนรู้ไม่มีวันจบต้อง test ต่อไปแล้ว Google มันก็อัปเดตตลอดนะครับ ก็พยายามมาแชร์ใน part ที่แบบมันมันยังได้ผลอยู่แล้วกันณปัจจุบัน ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ